พระคัมภีร์ได้กล่าวถึง ภาวะจิตใจของคนนะครับ โดยเฉพาะจิตใจที่ว่างเปล่า หรือว่าหัวใจเนี่ยที่มันไม่เคยเต็มนะครับ คือไม่มีพระเจ้ามากเพียงพอ คนเหล่านี้ก็จะมีอาการแสดงออกมา หลายสิ่งหลายอย่างหลายประการนะครับ ซึ่งเราอาจจะเคยมีประสบการณ์ว่า จิตใจที่ว่างเปล่ามักจะมีอะไรที่แสดงบ่งบอกถึงภาวะข้างใน อันนี้หนึ่งก็คือว่าหลงอยู่ในความคิดที่ไร้สาระ แล้วก็รวมทั้งการมืดบอดทางด้านฝ่ายจิตวิญญาณ พระเจ้าบอกว่า เขามีความมืดบอดในความคิด และเหินห่าง จากชีวิตของพระเจ้า ซึ่งเอเฟซัสบทที่ สี่ ข้อ สิบแปด ก็ได้กล่าวไว้ชัดเจนอย่างนี้นะครับ สิ่งหนึ่งที่ จะแสดงออกถึงอาการของความว่างเปล่าก็คือว่า เต็มไปด้วยความอยากของเนื้อหนัง นะครับ สิ่งนี้เป็นสิ่งที่ทำให้จิตใจของคนนั้นว่างเปล่า พระคัมภีร์ได้พูดว่า เพราะว่าความคิดฝ่ายเนื้อหนัง เป็นศัตรูต่อพระเจ้า โรมบทที่ แปด ข้อที่ เจ็ด เรามาดูอาการที่สามนะครับ ซึ่งเป็นอาการที่คิดว่า เราก็จะต้องระมัดระวังนะครับ ก็คือว่า จิตใจที่ว่างเปล่านั้นไม่สามารถต้านทานความบาปได้ คือมีอะไรก็ก็รับหมด พระคัมภีร์ได้พูดถึงเรื่องราวของคนที่ถูกวิญญาณเข้านะครับ เมื่อวิญญาณโสโครกออกไปจากคนหนึ่ง และมันก็กลับเข้ามา และพบว่าบ้านนั้นว่างเปล่ากวาดเกลี้ยงแล้วก็ตกแต่งไว้อย่างดี เลยพาพรรคพวกมาอีกเจ็ดตัว นี่คือสภาวะของคนที่มีจิตใจที่ว่างเปล่า สิ่งที่ไม่ดีก็เข้ามาเต็มไปหมดนะครับ ซึ่งปรากฏในมัทธิวบทที่ สิบสอง ประการที่สี่ก็คือว่าใจ ที่ไม่มั่นคง และเป็นจิตใจที่ไร้สันติสุข พระคัมภีร์ได้กล่าวไว้อีกครั้งหนึ่งนะครับว่าเขาเหมือนคลื่นทะเล ที่ถูกลมพัดไหวไปมา ปรากฏในยากอบบทที่หนึ่งข้อที่หกนะครับ แต่พี่น้องอย่าเพิ่งอ่อนใจนะครับ แม้ว่าจิตใจอาจจะว่างเปล่าอยู่ มีทางออก มีคำตอบ ที่พระเจ้าได้ทรงจัดเตรียมแล้วก็จัดสรรให้กับพวกเราทุกๆคนครับ ประการแรกก็คือว่าพระเจ้าทรงสอนให้เราเติมหัวใจของเรา ด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ และด้วยพระคำของพระเจ้า อันนี้เป็นสิ่งสำคัญนะครับ ซึ่งพระเจ้าก็ได้อธิบายไว้นะครับว่าอย่าเมาเหล้าองุ่น แต่ว่าจงเต็มเปี่ยมด้วยพระวิญญาณของพระองค์ครับ เอเฟซัสบทที่ห้าข้อที่สิบแปด ให้เรารักษาใจด้วยพระวจนะของพระเจ้า มีดีแล้วพระเจ้าเติมเต็มแล้วต้องรักษาให้ดี ข้าพระองค์ได้สะสมพระวจนะของพระองค์ไว้ในใจ เพื่อข้าพระองค์จะไม่ทำบาปต่อพระองค์ สดุดีบทที่หนึ่งร้อยสิบเก้าข้อที่สิบเอ็ด และพระสัญญาคือถ้าเราเปิดใจพระองค์จะเข้ามาเติมเต็ม อันนี้เป็นสิ่งสำคัญนะครับว่าใจของเราเนี่ยจะปิดก็ได้จะเปิดก็ได้ นี่นะ เรากำลังยืนอยู่ที่ประตูและเคาะอยู่ ถ้าใครได้ยินเสียงของเราและเปิดประตู เราจะเข้าไปหาเขา อันนี้เป็นพระสัญญาของพระเจ้านะครับ ในวิวรณ์บทที่สามข้อที่ยี่สิบ สรุปสั้นๆก็คือว่า จิตใจที่ว่างเปล่านำไปสู่ความมืดบอดฝ่ายวิญญาณ และการตกอยู่ในความบาป มันจะทำให้ชีวิตและจิตใจนั้นไร้ซึ่งสันติสุข ทางออกก็คือว่าการเปิดใจให้พระวิญญาณและพระวจนะของพระเจ้าจะเข้ามาเติมเต็มชีวิตของเรา วันนี้ขอจิตใจที่อาจจะเคยว่างเปล่า ได้รับการเติมเต็มด้วยพระวิญญาณของพระเจ้า ด้วยพระคำของพระองค์ซึ่งจะประทานสันติสุข และสิ่งที่ว่างเปล่านั้นก็จะเติมเต็มมีผลของพระวิญญาณบริสุทธิ์ทำให้ชีวิตของเรามีสันติสุขอย่างแท้จริงขอพระเจ้าอวยพรครับ